ว่านั่นนั่นนะโอเคนะ ฉีดวัคซีนมาปวดมากทำไงคะนี่แหละปวดหายปวดฟัง เอาน้ำมาดื่มแล้วเตรียมน้ำแล้วก็ฟังเสียงต่อไปนะลุงกำลังพูดถึงเรื่องของเสียง นะมันเป็นวิทยาศาสตร์โอเคไหม แม้เครื่องมือสื่อสารหน้าบ้านท่านก็เครื่องมือวิทยาศาสตร์ใช่ไม่ใช่ ใช่ไหม ใช่ป่ะ จะบอกว่าไสยศาสตร์ได้ไงวะต่อหน้าท่านก็จับที่วิทยาศาสตร์อยู่ลุงก็วิทยาศาสตร์อยู่หน้าจอเนี่ยเข้าใจอย่าง นะเรื่องเสียงก็เรื่องวิทยาศาสตร์อยู่เนี่ยเออ ทำไมนักวิทยาศาสตร์จึงเอามาใช้ไม่ได้ นั่นมันคนละคนไงฮะ เออนักวิทยาศาสตร์อย่างเขากับลุงหงอกอย่างลุงหงอกมันคนละคนกันเห็นไหมครับลุงหงอกพูดเรื่องอะไรทีเนี้ยเห็นไหมครับ อืม เห็นไหม ลุงหงอกมีอยู่สี่ศาสตร์นะให้ดู ธรรมศาสตร์ แต่ไม่ใช่ท่าพระจันทร์และรังสิตด้วยนะ คือศาสตร์ธรรมชาติ <laughs> สองคือวิทยาศาสตร์ที่เราพูดภาษาวิทยาศาสตร์อยู่เนี่ย เรื่องเสียงเนี่ยครับเห็นไหมสามพุทธศาสตร์ สี่จิตศาสตร์ลุงต้องใช้ทั้งสี่ศาสตร์ในที่เดียวกันด้วยเอา <laughs> มันถึงมีพลานุภาพมากไงเออ ใช่ไหมใครทำได้เหมือนลุงก็ดีสิครับก็เชิญที่ครับตามอัธยาศัยนะครับ นะแต่ขอได้โปรดรับทราบไว้ว่า เสียงทั่วไปก็คือเสียงที่มาจากสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์มันก็ไม่ไม่บริสุทธิ์ทั้งหมดนะครับจะเป็นตีกลองจะเป็นตีอะไรต่างๆเหมือนกัน อย่างลุงตีกลองตึงตึงตึงเดี๋ยวตีแล้วฝนตกนะจริง <laughs> ตีกลองเพลเนี่ยเดี๋ยวฝนก็ตก ไม่ได้นะลุงเนี่ย บอกให้แซบไปนะครับนั่นนะนะ อืม โอเคเข้าใจนะ น้ำพร้อมยางคนปวดหัวปวดตัวปวดสารพัดร้อยแปดปวดที่ว่านี้พร้อมนะนี่เป็นรอบที่สองแล้วนะครับ เราจะมีทั้งหมดสามรอบนะ นี่รอบที่สองนะครับอ้าวเริ่มต้น before นะน้ำธรรมดาน้ำสะอาดน้ำบริสุทธิ์ธรรมดานี่เองครับผมในบ้านท่านในตู้เย็นในตู้ไม่ใช่ตู้เย็นก็เอามาเถอะมาดื่มมาดื่มเข้าไป หนึ่งสองสามอึกอึกอึกนั่นแหละอึกที่สามเนี่ยอมไว้ก่อน ว่าแล้วก็ สูดหายใจเข้าไปจมูกลึกๆให้มันเกินร้อยห้าสิบห้าไปเลย เกินร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย นะสุดขั้วโลกเหนือโลกใต้ไปเลย แล้วก็กลืนพร้อมๆกันกลืนทั้งอากาศและน้ำไปพร้อมๆกันในช่องท้องแค่นะนี่นับหนึ่งตรงนี้ นับสอง ก้ม นะ ฟังนับสอง กลั้นกลั้นหายใจหรือว่าหยุดหายใจนิ่งๆนานๆนะครับ ก้ม ก้มเข้าไป หน้าผากถึงหัวเข่าได้ยิ่งดี มือสองข้างเนี่ยโกยหน้าท้องเลยครับ นั่นการใช้ small talk ฟังหน่อยมาครับมือมันก็อิสระใช่ไหมก็ทำได้สบายเลยเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องท้องเมื่อกี้นี้ นวงนวงเนืดๆที่อุจจาระนั่นนะครับมันนั่นนะครับกดเข้าไป กดเข้าไปเลยหายเดี๋ยวนี้ด้วยหายทันทีด้วย กดเข้าไปนิ่งเอาไว้จ้า เสร็จแล้วก็ยืดตัวขึ้นมาขณะที่กดท้องอยู่นะ แอนเข้าไปเลยหัวไหล่ก็คลึงไปเลยเกร็งไปเลย คอก็นู่นหงายหน้าขึ้นไปบนหลังคาบ้านนู่นหลังคาตึกนู่นเออดาดฟ้าหรือว่าท้องฟ้าจำลองเนี่ยดวงดาวเนี่ยก็เชิญ สายไปซ้ายมาขวาขวาซ้ายซ้ายก้มเงย ประมาณห้าวินาที มันเป็นเวลาเฉลี่ยให้เรียบร้อยแล้วนะบางท่านจะมากกว่านั้นน้อยกว่านี้ก็ตามใจแต่ห้าวินาทีโอเคแล้วแหละนะลุงให้ค่าเฉลี่ยไว้ เห็นไหมครับพอเวลานิ่งปุ๊บอะไรต่อ แต่ก็ผายผายตัวเลยไม่ใช่ผายลมเนี่ยแบบนี้นะเกรงเลยฮะกล้ามเนื้อเนี่ยเกรงไปเลยเป็นนักกล้ามไปเลยบิดตัวเป็นงอเป็นกุ้งขยำขยี้ไป แล้วก็เสร็จแล้วก็นั่งตัวตรง แล้วก็หายใจแบบ supercharge พูด นั่นนะท่านี้ลุงจะเรียกว่าท่า supercharge โอเคนะ จำได้หมดนะ ที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยจำได้หมดนะ นะกะนะครับ โอเคนะพร้อมนะ อ่าดื่มน้ำเข้าไปสูดหายใจเข้าไปซะพร้อมกับเสียงลุงจะนำให้โป๊ะ เข้าหูสู่ขั้วหัวใจ แล้วก็ไปล้างสมองเบาหัวล่ะครับ